อ่าโอเคครับกับสวัสดีครับ วันนี้มา พบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันที่ วันที่สิบเก้าตุลา หกห้านะครับสิบเก้าตุลาหกห้านะครับ วันนี้ผมก็มีแนวทางนะครับสามฮานอยนะครับ มานำเสนอให้ทุกท่านนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับวันนี้ ก็เมื่อวานไม่ได้ลงไปนะครับ เมื่อวานเป็นวันพระนะครับ ผมหยุดนะครับ วันพระกับวัน เสาร์อาทิตย์นะครับ วันพระแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ไม่ได้ลงนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับจัดทำเพื่อเป็นแนวทางในการให้โชคนะครับ ก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ก็ แนวทางนี้นะครับจัดทำเพื่อให้ทุกท่านนะครับจัดทำขึ้นเพื่อให้ทุกท่านนะครับ มีโชคด้านตัวเลข ใครที่ซื้อตัวไหนก็ขอให้ได้ขอให้โดนทุกท่านนะครับ ให้สมหวังร่ำรวยเงินทองตามที่หวังนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ก็ผมก็ขอฝากนะครับ ฝากนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ของผมเองนะครับ ช่องณัฐวัตน์พารวย เก้าเก้าเก้า นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดแจ้งเตือนนะครับ รูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาผมลงคลิปนะครับ แนวทางนะครับ ผมลงทุกวันนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนทุกท่านนะครับ ให้มีโชคมีลาภทุกคนนะครับผม ก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่นอยพิเศษนะครับ พิเศษนะครับ นอยพิเศษนะครับ วันที่สิบเก้าตุลาหกห้านะครับ สิบเก้าตุลาหกห้านะครับ พิเศษวันนี้ผมให้วิ่งรูดหนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับ วิ่งรูดหนึ่งนะครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นก็จะมีหนึ่งสองนะครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งแปดนะครับ ตัวเด่นนี้เป็นเพียงความชอบส่วนตัวนะครับ ความชอบส่วนตัวนะ ตัวรองก็จะมีแปดเจ็ดนะครับ แปดสอง แปดสี่ แปดหก เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก นะครับ สองสี่ สองหก สี่หก นะครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นนะ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งแปด นะครับ หนึ่งแปด ตัวรองก็จะมีแปดเจ็ด แปดสอง แปดสี่ แปดหก เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก สองสี่ สองหก สี่หก นะครับ ว่าใครมีตัวตัดตัวไหนเด็ดๆนะครับนำมาจับใส่ได้เลยนะครับ นอกเหนือจากที่ผมลงนะ นำมาจับใส่ได้เลยนะครับ เมื่อวานก็เข้านะครับ เมื่อวานก็เข้านะ ใครที่ซื้อตัวไหนนะครับ ก็ขอให้ได้ให้โดนทุกท่านนะครับผม ให้สมหวังทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ ปกตินะครับ อ่าโอเคครับ เรามาต่อกันที่ฮานอยปกตินะครับ วันที่ สิบเก้า ตุลาหกห้านะครับ สิบเก้า ตุลาหกห้านะครับ นอยปกติวันนี้นะครับ ผมให้วิ่งรูดไปในทางสองนะครับ นอยปกติวิ่งรูดนะครับสองนะครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นก็จะมี สองศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองเก้า นะครับ ตัวเด่นนะครับ สองศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองเก้า นะครับ ส่วนตัวรองนะครับ ตัวรองก็จะมี ศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดเก้า หกเก้า นะครับ ตัวเด่นนะครับ สองศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองเก้า ตัวรองก็จะมี ศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดเก้า หกเก้า นะครับ วิ่งรูด สอง นะครับ ตัวเดียวนะ หรือว่าใครมีตัวตัดตัวไหนนอกเหนือจากนี้นะครับนำมาจับใส่ได้เลยนะครับนำมาจับใส่ได้เลยนะครับ เมื่อวานก็เข้านะ เมื่อวานไม่ได้ลงนะ วันพระเมื่อวาน เมื่อวานก็เข้านะครับ ก็ใครที่ซื้อตัวไหนก็ขอให้ได้ให้โดนทุกท่านนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่นอยสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็นอย วี พี นะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่นอยสุดท้ายนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาหกห้านะครับ สิบเก้า ตุลาหกห้านะ ก็นอย วี พี วันนี้นะครับ ผมให้วิ่งรูดไปในทางเจ็ดนะครับ วิ่งรูดเจ็ดนะครับ ตัวเด่นก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ตัวรองก็จะมี เจ็ดหก นะครับ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง แล้วก็ สองสอง กับ สามสาม นะครับ ใครที่มีตัวตัดตัวไหนนะครับ เด็ดๆนะ นำมาจับใส่ได้นะครับ นำมาจับใส่ได้นะ นอกเหนือจากที่ผมลงนะครับ ตัวเด่นเนี่ย เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ กับตัวรองนะ ก็ขอให้ได้ให้โดนทุกท่านนะครับ ตัวเด่นมีวันนี้ไม่ไม่เยอะนะครับ ก็อยากให้ตามนะครับ ตัวเด่นมีห้าตัวนะครับ ก็เลขสวยครับ วันนี้เลขสวย ใครที่ซื้อตัวไหนนะครับ ก็ขอให้ได้ให้โดนทุกท่านนะครับผม ว่าใครมีตัวตัดตัวไหนเด็ดๆนอกเหนือจากที่ผมลงก็นำมาจับใส่ได้นะครับนำมาจับใส่ได้นะ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องณัฐวัตน์พารวย เก้าเก้าเก้า นะครับ ก็แฟนเพจนะครับ <coughs> แฟนเพจนะครับ Facebook ปู่ใหญ่ให้โชคนะครับ เก้าเก้าเก้า นะครับ ก็ใครที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำให้รวยให้โดนทุกท่านนะครับ ซื้อตัวไหนก็ขอให้ได้ให้โดนทุกท่านนะครับผม ให้ได้ดังที่หวังนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ